มีความสุขกันพอหรือยัง มีความสุขกันพอหรือยังห้าปีที่ผ่านมา สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดนนทบุรีทุกท่านที่ให้เกียรติพวกเราอนาคตใหม่มาพบปะ พบเจอกันที่นี่ ขอเสียง ชาวนนทบุรีที่รักความเป็นธรรมหน่อยครับ ขอเสียงชาวนนทบุรีที่รักประชาธิปไตยหน่อยครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ก็ต้องบอกว่า อาจารย์ปิยบุตร พูดสิ่งที่ผมอยากพูดไปหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรให้ผมพูดเลย ก็ต้องบอกว่า ทุกท่านครับ สี่ห้า ปีที่ผ่านมารัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน รัฐบาลที่ไม่ สี่ห้า ปีที่ผ่านมารัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของพวกเรา บริหารเศรษฐกิจ จนพังทลายลง ผมเดินทางไปตั้งแต่เหนือจดใต้ ตั้งแต่ตะวันออกจนถึงตะวันตกทุกท่านครับ ผมเดินทางไปพบปะกับพี่น้องในตลาดแทบจะทุกจังหวัด จังหวัดหนึ่งไปสองสามตลาด เสียงตอบรับเหมือนกันทั่วประเทศ นั่นก็คือ ทนไม่ไหวแล้วอยู่ต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว พี่น้องท่านไหนรู้สึกว่า สี่ห้า ปีที่ผ่านมาชีวิตความเป็นอยู่ของเราดีขึ้นรายรับเพิ่มขึ้นมีไหมครับยกมือให้ดูหน่อย มีไหม ไม่มีใครรู้สึกว่ารายรับลดลงรัดเข็มขัดจนไม่เหลือเอวแล้ว ยกมือให้ดูหน่อย ทุกท่านครับ ความสำเร็จของรัฐบาลคุณประยุทธ์จันทร์โอชา คือการทำให้คนไทยทุกคนเท่าเทียมกัน จนเท่ากันทั่วประเทศแล้วพี่น้อง นอกจากนี้ คุณประยุทธ์ยังทำให้คนไทย ค้าขายเก่ง พ่อแม่ทุกพ่อแม่พี่น้องทุกคนไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรไม่ว่าจะรับจ้าง ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรทุกคนค้าขายเก่งหมดเลย อย่างแรกขายรถไถเดินตามก่อน อีกสักพักขายทอง อีกสักพักขายมอไซค์ อีกสักพักขายรถยนต์ เหลือแต่บ้านอย่างเดียวนะครับอยู่ต่ออีกแปดปีบ้านก็หมดแน่ๆ จริงๆก็ต้องบอกว่าพูดอย่างนี้ก็ไม่เป็นธรรมกับคุณประยุทธ์เท่าใดนะ เพราะเวลาผมไปตลาดเนี่ยผมก็ไปคุยกับพ่อค้าแม่ขายทั้งคนขายทองคนขายเสื้อผ้าแผงขายผักคุยไปหมดเลย จริงๆจะบอกว่าทุกอาชีพ จนเหมือนกันหมดก็ไม่ถูกต้องต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณประยุทธ์หน่อย มีอาชีพอยู่อาชีพหนึ่ง สี่ห้า ปีที่ผ่านมา รายรับเยอะ ลูกค้าเพิ่มไปหมดเลย ทุกท่านรู้ไหมอาชีพอะไร ช่างซ่อมโทรทัศน์ ผมก็ไปถามช่างซ่อมโทรทัศน์ เอ๊ะ สี่ห้าปีที่ผ่านมาทำไมรายได้เติบโตขณะที่คนอื่น จนลงจนลง ช่างซ่อมโทรทัศน์ก็บอกผมว่าอ๋อ งานมันจะเข้ามาตอนวันเสาร์ตอนเช้าๆ ผมถามว่าทำไมงานมันเข้ามาทำไมลูกค้าเอาโทรทัศน์มาซ่อม วันเสาร์ตอนเช้าๆเขาบอกโทรทัศน์ไม่รู้เป็นไรไม่รู้ รู้สึกว่าจะตก รู้สึกว่ามีรอยตีนอยู่เต็มไปหมดเลย ทุกท่านครับ ก็ต้องบอกว่านี่คือปัญหาของสังคมไทย อำนาจที่ไม่ได้มาจากประชาชนรัฐบาลที่ประชาชนไม่ได้เลือกเข้ามาไม่มี แรงจูงใจที่จะต้องตอบสนองความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทุกวันนี้พี่น้องประชาชนในประเทศไทยเดือดร้อนกันไปหมดไปจังหวัดไหน ก็เจอคนที่ ลำบาก ทางเศรษฐกิจลำบากกันไปหมด ที่พูดที่มาเมื่อสักครู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ไม่ได้อยากจะพูดเท่าไหร่ไม่ได้อยากจะเอาเรื่องจริงมาล้อเล่น แต่มันเป็นเรื่องจริง ว่าคนทั่วประเทศเดือดร้อนทั้งหมดแล้วแล้วมันแสดงให้เห็นชัดว่า อำนาจที่ไม่ได้มาจากประชาชนแก้ไขปัญหาไม่ได้ และนี่คือปัญหาที่สำคัญที่สุดผมขอโทษพี่น้องนะครับมันร้อนเกินไปนิดนึงขออนุญาต เดี๋ยวบอก อันเดียวบอก ผม ผมก็ต้องบอกว่ามันพิสูจน์ให้เห็นชัดแล้วว่า อำนาจที่ไม่ได้มาจากประชาชนตอบสนองประชาชนไม่ได้ แปดสิบหก ปีของการพัฒนาประเทศนี้ มีเพียง ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นที่รัฐบาลมาจากการเลือกตั้งของประชาชน ที่เหลือทั้งหมด เป็นรัฐบาลทหาร เป็นรัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจของประชาชน ดังนั้นเรามองไปทางไหนจึงเห็นแต่ความเหลื่อมล้ำ เรามองไปทางไหนจึงเห็นแต่ความไม่พอใจว่าทำไมชีวิตของพวกเราจนถึงลำบากขนาดนี้ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ ทำงานจนผิวดำกร้าน ทำงานจนเส้นเอ็นปูดโปน ทั้งชีวิตยังไม่สามารถมีความชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีได้ ทั้งๆที่พวกเขาเหล่านี้คือคน ที่เลี้ยงประเทศ พี่น้อง ในภาคเกษตรกรเกิดในภาคเกษตรกรรมเมื่อเติบโตขึ้นมาไม่รู้จะไปทำงานไหน ย้ายถิ่นฐานก็มาทำงานในเมืองใหญ่ กรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรีชลบุรี ระยอง เข้ามาทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม ทำงานอาทิตย์หนึ่งเจ็ดสิบชั่วโมง จันทร์ถึงเสาร์วันละสิบชั่วโมงต้องมี โอ ที ด้วย คนทำงานหนักขนาดนี้ยังส่งลูกเรียนโรงเรียนดีๆไม่ได้ทำงานหนักขนาดนี้ ยังไม่สามารถดูแลพ่อแม่ที่แก่เฒ่าที่อยู่ในต่างจังหวัดได้ผ่อนบ้านของตัวเองสักหลังกลายเป็นความฝันที่ห่างไกล สำหรับคนที่ทำงานเจ็ดสิบชั่วโมง ไปถามพ่อค้าแม่ขายในตลาดสดดูชีวิตที่ต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่เพื่อเปิดแผงให้ทันตีห้า นั่งเฝ้าแผงทั้งวัน กว่าจะได้เก็บแผงห้าโมงหกโมง กลับไปถึงบ้าน ต้องเตรียมวัตถุดิบสำหรับค้าขายวันต่อไปอีก คนที่ทำมาหนักพวกนี้ ทั้งชีวิต ในประเทศนี้กลับไม่สามารถมีความฝัน ที่เรียบง่ายว่าจะมีบ้านสักหลังมีครอบครัวที่อบอุ่นส่งลูกไปเรียนโรงเรียนดีๆ ความฝันแค่นี้ยังมีไม่ได้สำหรับคนที่ทำงานหนักในประเทศนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศของเรา ก็ต้องตอบว่า อำนาจที่ไม่เท่ากัน ที่ไม่เคยมีพรรคการเมืองอื่นพูด ว่าอำนาจที่ไม่เท่ากันระหว่างพี่น้องประชาชน กับชนชั้นปกครองที่ถืออำนาจไว้ในมือเพียงไม่กี่คน มันทำให้ดอกผลของการพัฒนามันไม่ได้กระจายไปทั่วไปถึงคนทุกคนไม่ได้กระจายไปทั่วไปถึงคนทุกภูมิภาคในสังคม ดอกผลของการพัฒนามันไปกระจุกตัวอยู่ในมือคนเพียงไม่กี่คน นี่คือปัญหาเรื่องอำนาจที่ไม่เท่าเทียมกัน ยกตัวอย่างกลุ่มทุนผูกขาด ทุกท่านไปดู ลองกลับไปดู กลุ่มทุนที่สนับสนุนโครงการบริษัทประชารัฐ คือกลุ่มทุนที่ผูกขาดในประเทศไทยแทบจะทั้งหมด ประชาธิปไตยคือหลักการที่ว่าด้วยคนทุกคนเท่ากัน แล้วคนทุกคนเลือกผู้แทนของเขาไปทำงานในสภาผู้แทนราษฎรเพื่อใช้อำนาจของตัวเอง ดังนั้นประชาธิปไตยจึงเป็นระบบที่ เป็นเครื่องการันตีได้ดีที่สุดว่าดอกผลของการพัฒนาจะกระจายไปทั่วถึงคนทุกคนอย่างทั่วหน้า แต่ขณะเดียวกันเผด็จการซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับประชาธิปไตย คือรูปแบบการปกครองที่อำนาจอยู่ที่คนกลุ่มเดียว เมื่ออำนาจอยู่ที่คนกลุ่มเดียวแนวโน้มที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนที่ใกล้ชิด จึงมีสูง อาจจะมีบางครั้งบางคราวที่อำนาจเผด็จการให้คุณ ให้ประโยชน์กับประชาชนบ้าง แต่มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเผด็จการรู้สึกจวนตัวเต็มที จวนตัวเต็มทีเขาถึงให้คุณกับประชาชน นึกอะไรไม่ออก นึกถึงวันปีใหม่ก่อนจะถึงวันปีใหม่สามเดือนก่อนวันเลือกตั้งเพิ่งจะหยอดเงินของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนผ่านบัตรประชารัฐ